จะเกิดสองกรณีนะครับเกิดขึ้นเหตุการณ์ใน สหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้โอกาสจะเกิดสงครามทางการเมืองนะครับ สงครามกลางเมืองอีกรอบหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก ซึ่งทรัมป์ประกาศพื้นที่นะครับสถานการณ์ฉุกเฉินในเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาไว้เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ทรัมป์ตอนแรกว่าจะลงจากตำแหน่งนะครับก่อนหน้าหนึ่งวันแต่ตอนนี้ทรัมป์ยืนยันจะไม่ลงจากตำแหน่ง นั่นหมายความว่าอย่างไรโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นไปได้สูงฮะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการชุมนุมถึงห้าสิบรัฐทั่วประเทศเพื่อต่อต้านการที่ โจไบเดนขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีงานนี้สหรัฐไม่จบง่ายๆโอกาสจะเกิดสงครามกลางเมืองเป็นไปได้สูงและมีโอกาสสูงฮะที่ทรัมป์จะทำการนิรโทษกรรมตัวเองก่อนจะพ้นจากตำแหน่ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับ ประเด็นที่น่าสนใจเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์เรื่องราวของการต่างประเทศก่อนการต่างประเทศนะลูกสาวหัวเว่ยเหมิงหวั่นโจวยอมรับว่ามีการขู่เอาชีวิตเธอหลายครั้งในช่วงงานฉลองคริสต์มาสที่ผ่านมาพร้อมสามีกับลูก นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าการที่ขึ้นศาลแคนาดาเหมิงหวั่นโจวฮะ รองประธานกรรมการบริษัทหัวเว่ยเปิดเผยว่าได้รับคำขู่เอาชีวิตรวมถึงลูกปืนในซองจดหมาย ราว ห้าถึงหก ครั้งในช่วงกลางปีที่แล้วระหว่างถูกกักตัวแต่อยู่ในที่พัก และรัฐบาลแคนาดาอนุญาตให้ครอบครัวของเธอและสามีและลูกนะครับ จัดงานฉลองวันคริสต์มาสร่วมกับเธอได้นะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของเหมิงหวั่นโจวเป็นความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา โดยสหรัฐอเมริกาขอให้แคนาดา นะครับทำการจับกุมตัวนะครับเหมิงหวั่นโจวนะครับจัสตินทรูโดฮะ นายกรัฐมนตรีของแคนาดาพยายามจะทำการเจรจากับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการประชุมอาเซียนหลายครั้งแต่ปรากฏว่า สีจิ้นผิงไม่ยอมทำการเจรจาด้วยในเรื่องนี้นะครับแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการส่งตัวเหมิงหวั่นโจวรองประธานกรรมการบริษัทหัวเว่ยและเป็นประธานกรรมการบริษัทฝ่ายการเงิน นะครับและเป็นลูกสาวของเหริน นะครับ ไปยังสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ยังยื้อกันอยู่ฮะหลังจากที่นโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับต้องการที่จะเล่นงานจีนด้วยการเปิดสงครามที่เรียกว่าสงครามทางการค้า เอเชียทำได้แน่นะครับคราวนี้แอนดรูหยางนะครับอดีตลงแข่งขันกับทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่นิวยอร์กนะครับ ประกาศแจกเงินคนจนนะฮะติดอินเทอร์เน็ตที่โรงเรียน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า ดาวรุ่งเดโมแครตชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย นะครับแอนดรูหยางอดีตผู้สมัครลงชิงประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับที่ลงแข่งกับทรัมป์เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับที่จะแข่งกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ ลงชิงเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนิวยอร์กชี้จุดยืนการันตีรายได้เท่าเทียมนะครับและ The Hips House นะครับบนแพลตฟอร์ม TikTok ที่มีฐานใน แอล เอ มาเกิดที่นิวยอร์กให้ได้ นะครับทรัมป์ก็เหนื่อยแล้วนะฮะคราวนี้เป็นคนของเดโมแครตที่จะมาทำการแข่งขันและเป็นคนเอเชียด้วยนะครับ อินโดนีเซียเกิดแผ่นดินไหว นะครับ หกจุดห้า เมกะจูดมีคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ สามสิบห้า รายแล้วก็เจ็บร่วมหลายร้อยรายบ้านเรือนพินาศเตือนอาจจะเกิด after shock ซ้ำ นะครับเหตุเกิดสามจุดเหตุเกิดแผ่นดินไหว หกจุดสอง เมกะจูดนะครับบริเวณเกาะสุลาเวสีความลึก สิบ กิโลเมตรในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบ นาทียอดผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า รายมีคนได้รับบาดเจ็บหลายร้อยคนบ้านเรือนได้รับความเสียหายโรงพยาบาลพัง นะครับรวมโรงแรมสองหลังและสำนักงานผู้ว่าระดับภูมิภาคเกิดดินถล่มสามแห่งนะครับกู้ภัยทำงานแข่งเวลานะครับพยายามช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในซาก ยี่สิบ คนได้ออกมาอย่างปลอดภัย นะครับต่อมาก็เกิด after shock นะครับเกิดขึ้น ห้าจุดศูนย์ เขย่าสุลาเวสีซ้ำนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพบศพพุ่งถึง สี่สิบห้า ศพ อินโดนีเซียนะครับเกิด after shock ซ้ำ ห้าจุดศูนย์ เมกะจูดนะครับเขย่าสุลาเวสี ขณะที่หน่วยกู้ภัยยังคงเร่งหาผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ ใต้ซากปรักหักพังจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ที่กล้าชีวิตประชาชนไปแล้วกว่า สี่สิบห้า รายนะครับอีกแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกหลายร้อยราย นะครับจนถึงขณะนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า แปดร้อยยี่สิบ คนต้องอพยพคนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนโดยชาวบ้านบางส่วน เลือกที่จะหนีขึ้นไปบนภูเขาแต่ส่วนใหญ่อาศัยตามศูนย์พักพิงที่มีการจัดให้ผู้อำนวยการสำนักงานอุตุนิยมวิทยาธรณีฟิสิกส์แห่งอินโดนีเซียประกาศ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ทาง ทีวีของเขาโดยเตือนประชาชนในพื้นที่ระวัง aftershock ซึ่งจะแรงถึง เจ็ดจุดศูนย์ เมกะจูดและให้อยู่ห่างจากชายฝั่งทะเลเนื่องจากจะมีความเสี่ยงเกิด aftershock จำได้ไหมครับคุณส่วนผมเคยเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและก็คนมีชื่อเสียง นะครับรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น อินโดนีเซียเกิดอินแผ่นดินไหวทุกครั้งหลังจากที่ผมได้มีการประกาศเตือนซึ่งตามหลักนะครับสถิติแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาระยะเวลาไม่เกิน สี่สิบห้า วันจะเกิดภัยธรรมชาติลักษณะดังกล่าวในประเทศไทยก็มีคนมีชื่อเสียงนั้น นะครับเป็นอดีตประธานนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับอินเดียนะครับโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ติดอย่างหนักฮะแล้วก็ เริ่มมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตั้งเป้า นะครับจะฉีดนะครับจำนวน สามแสนหกหมื่น คน หกพัน คนฮะในชุดแรก นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีนะครับแห่งอินเดียซึ่งเป็นประธานฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งรัฐบาลระบุว่าเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับโดยตั้งเป้าหมายสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ ประชากรราวสามร้อยคนนะครับอินเดียมีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน มากเป็นอันดับสองของโลกรองจากจีน แต่รัฐบาลคาดว่าจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องให้ประชากรมารับวัคซีนครบทุกคนรัฐบาลตั้งเป้าแจกจ่ายวัคซีนให้แก่บุคลากรแนวหน้านะครับทั้งสิ้น สามแสนหกร้อย คนและมีแผนที่จะฉีดวัคซีนจำนวนสองโดสให้กับประชากรสามร้อยล้านคนให้แล้วเสร็จนะครับ หกถึงแปด เดือน อินเดียมีผู้ติดเชื้อนะครับโควิด สิบเก้า มากกว่า สิบ ล้านคน โดยรวมโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ที่ผมรายงานเนี่ยมีมากกว่า หกสิบห้า ล้านคนครับแล้วที่ติดโควิด สิบเก้า คนเสียชีวิตเกือบ สอง ล้านคนในจีนก็ไม่จบไม่สิ้นฮะโควิด สิบเก้า คืนชีพในจีนติดเชื้อนะครับรายวันสูงที่สุด จีนพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงสุดนะครับในรอบ สิบ เดือนจากข้อมูลของเป็นทางการที่มีการเปิดเผย ผลการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ประชาชนกว่า ยี่สิบแปด ล้านคนต้องอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ของจีนที่เกิดขึ้น ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการประกาศจากจีนอย่างเป็นทางการนะครับพบการเสียชีวิตถึง ยี่สิบสาม รายจากวัคซีนนะครับ ทั้งนอร์เวย์ยังไม่ออกมาชี้แจงเหตุการณ์การเสียชีวิตจากวัคซีนไม่เคยใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า เชื่อในหมู่ประชาชนส่วนใหญ่มาก่อนนะครับผู้เชี่ยวชาญจีน นะครับได้มีการเรียกร้องให้นอร์เวย์และประเทศอื่นๆนะครับระงับการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ในผู้สูงอายุหลังจากพบว่ามีคนเสียชีวิตถึง ยี่สิบสาม ราย นะครับในนอร์เวย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขของจีนเรียกร้องให้นอร์เวย์และประเทศอื่นๆระงับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ และบริษัทอย่างเช่นบริษัทไฟเซอร์ โมเดอร์นาโดยเฉพาะระงับการฉีดให้กับคนสูงอายุเนื่องจากนะครับปัญหาด้านความปลอดภัยที่ไม่มีความแน่นอนวัคซีนชนิดนี้หลังจากที่มีผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้สูงผู้สูงอายุนะครับพบแล้ว ยี่สิบสาม คน เพิ่งได้รับการฉีดวัคซีนชนิดนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิคุ้มกันไวรัสวิทยาในจีนหลายคนพากันชี้ว่าวัคซีนที่พัฒนาโดยเทคโนโลยีนะครับที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถูกพัฒนาขึ้นอย่างรีบร้อนและยังไม่เคยใช้ในการป้องกันการติดเชื้อนะครับในหมู่ประชาชนกลุ่มใหญ่มาก่อนและความปลอดภัยของวัคซีนยังไม่ได้รับการพิสูจน์ยืนยันสำหรับการใช้ในมนุษย์ในวงกว้าง ดังนั้นการเสียชีวิตของผู้สูงอายุในนอร์เวย์นะครับหลังฉีดวัคซีนชนิดนี้ขึ้นไปจึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ตัวนี้ หาได้มีประสิทธิภาพนะครับ สำนักงานการแพทย์ของนอร์เวย์ นะครับก็ออกมารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบสาม คนนะครับที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนชนิดนี้และสันนิษฐานว่ามาจากผลข้างเคียงอย่างรุนแรงกับผู้สูงอายุที่มีสุขภาพอ่อนแอ นะครับโดยผู้เสียชีวิตทั้งหมดเป็นผู้ป่วย ที่มีอายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีมีสุขภาพอ่อนแอพักอาศัยอยู่บ้านพักคนชราหลายแห่ง แต่ทางนอร์เวย์ยังไม่ได้ยืนยันนะครับเหตุการณ์การเสียชีวิตว่าวัคซีนเป็นวัคซีนโควิดหรือไม่ นะครับ รวมทั้งยังไม่ได้ระบุว่าผู้เสียชีวิตได้รับวัคซีนจากบริษัทใดอย่างไรก็ตามในนอร์เวย์ขณะนี้ใช้วัคซีนอยู่สองตัวคือ Pfizer BioNTech นะครับและก็ Moderna วัคซีนทั้งสองตัวพัฒนาโดยเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ทั้งสองตัวและอนุมัติจากสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในนอร์เวย์หลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยนอร์เวย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยเริ่มจากกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้สูงอายุในบ้านพักคนชราซึ่งรวมไปถึงผู้สูงอายุมากกว่า แปดสิบห้า ปีด้วยตอนนี้ก็คงจะ เป็นประเด็นใหญ่เลยนะครับสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็จีนก็ขอให้ระงับวัคซีนโควิดของโมเดอร์นาแล้วในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เตรียมจะชิ่งจากวอชิงตันนะครับในวันที่มีการสาบานตนของประธานาธิบดีโจไบเดน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับจะเดินหน้าเดินทางออกจากกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งเป็นวันที่โจไบเดน จะเข้าทำการสาบานตนเป็นประธานาธิบดีคนใหม่จากเดิมที่กำหนดจะอำลาทำเนียบวันที่หนึ่งนะตั้งแต่หนึ่งวันก่อนหน้านี้แหล่งข่าวระบุว่าทรัมป์ ออกตัวล่วงหน้าว่าจะไม่ร่วมสาบานตนกับโจไบเดน ได้เตรียมจัดพิธีอำลาตำแหน่ง นะครับของตนเองที่ฐานทัพแอนดรูซึ่งเป็นศูนย์ปฏิบัติการเครื่องบิน Air Force One ที่ชานกรุงวอชิงตันดีซีโดยคาดว่าในพิธีดังกล่าวจะมีการยิงสลุดขึ้นนะครับทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดด้วย นะครับอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวย้ำว่าอาการของแผนการของทรัมป์อาจจะเปลี่ยนแปลงได้และยังไม่แน่ใจว่าผู้นำสหรัฐอเมริกาวัย เจ็ดสิบสี่ ปี จะถ้อยแถลงใดๆออกมาในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้หรือไม่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาที่ถูกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกานะครับถูกถอดถอนถึงสองครั้งนะครับและล่าสุดมีการกระแสข่าวว่าเจ้าตัวมีแผนจะประกาศอภัยโทษ ให้ใครอีกหลายคนในช่วงวันท้ายๆและอาจจะอภัยโทษให้กับตนเองที่กระทำความผิดเพื่ออำลาตำแหน่งแบบไร้มลทินด้วย นี่คือเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาในขณะที่เพโลซี ขู่เอาผิดสสที่ทำการช่วยทรัมป์บุกสภาหลังมีข่าวพาคนนอกเดินสำรวจอาคารหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุ นะครับ แนนซี่โพลีประธานรัฐสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาขู่จะดำเนินคดีจากกับสมาชิก สภาคองเกรสที่มีส่วนช่วยเหลือให้กลุ่มผู้สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บุกรุกอาคารรัฐสภา ผู้ประท้วงหลายร้อยคนซึ่งกรูกันเข้าไปในอาคารอย่างรวดเร็วตำรวจนะครับกันไว้ไม่อยู่ก่อให้เกิดคำถามว่ามาตรการการรักษาความปลอดภัยละหลวมหรือไม่ และยังสังเกตเห็นว่าผู้ประท้วงบางคนเหมือนจะทราบดีว่าห้องทำงานของสมาชิก สภาคองเกรสนั้นอยู่จุดใดกันแน่นะครับมิกกี้เชอริลสสเดโมแครตซึ่งเป็นอดีต นักบินเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอเมริกาออกมากล่าวหาสสรีพับลิกันบางคนว่าช่วยเหลือผู้สนับสนุนทรัมป์ โดยเธออ้างว่าเห็นสสเหล่านี้ พากลุ่มคนเข้ามาเดินสำรวจอาคารตั้งแต่วันที่ห้า มกราคมนะครับที่ผ่านมา สื่อมวลชนได้ตั้งคำถามกับเพโลซีนะครับระหว่างการแถลงข่าวว่าจะมีการเอาผิดกับสมาชิกสภาคองเกรสที่นำทัวร์รัฐสภาก่อนเกิดเหตุหรือไม่เธอตอบว่าถ้าพบว่ามีสมาชิกสภาคองเกรสคนใดนะครับ สมรู้ร่วมคิดก่อการกบฏนะครับและพวกเขามีส่วนช่วยเหลือหรือสนับสนุนก่ออาชญากรรมครั้งนี้ก็อาจจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย นะครับสำหรับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลักๆจะเกิดสองกรณีนะครับเกิดขึ้นเหตุการณ์ใน สหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้โอกาสจะเกิดสงครามทางการเมืองนะครับ สงครามกลางเมืองอีกรอบหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก ซึ่งทรัมป์ประกาศพื้นที่นะครับสถานการณ์ฉุกเฉินในเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาไว้เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ทรัมป์ตอนแรกว่าจะลงจากตำแหน่งนะครับก่อนหน้าหนึ่งวันแต่ตอนนี้ทรัมป์ยืนยันจะไม่ลงจากตำแหน่ง นั่นหมายความว่าอย่างไรโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นไปได้สูงฮะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการชุมนุมถึงห้าสิบรัฐทั่วประเทศเพื่อต่อต้านการที่ โจไบเดนขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีงานนี้สหรัฐไม่จบง่ายๆโอกาสจะเกิดสงครามกลางเมืองเป็นไปได้สูงและมีโอกาสสูงฮะที่ทรัมป์จะทำการนิรโทษกรรมตัวเองก่อนจะพ้นจากตำแหน่ง นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ วัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เร่งด่วนผลิตขึ้นมาก็อย่างที่ผมเรียนไว้ในเฟสสี่ นะครับไม่ได้มีการทดลองอย่างสมบูรณ์ สำหรับวัคซีนของจีนซึ่งสร้างปัญหาและมีคนเสียชีวิตแล้วก็ในวัคซีนหลายตัวยังไม่สมบูรณ์เร่งรีบที่จะเอามาขาย นะครับก่อนหน้านี้มีการเปิดสงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสนะครับเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกาลุกลามไปในฝรั่งเศสต่อมามาเกิดที่อู่ฮั่นและเป็นเรื่องใหญ่ระบาดใหญ่ในประเทศจีน แรกๆก็เข้าใจว่าเป็นที่มาของค้างคาวต่อมาตรวจสอบไปตรวจสอบมาปรากฏว่าไปเริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกาและก็ฝรั่งเศสก่อนนะครับ ปัจจุบันยังคงมีการกล่าวหากันไปไปมาระหว่างสหรัฐอเมริกาว่ากับจีนนะฮะว่าใครเป็นคน ปล่อยวัคซีนโควิด สิบเก้า และใครเป็นปล่อยไวรัสโควิด สิบเก้า ออกมาแน่ตอนนี้นะครับทางองค์การอนามัยโลกได้เดินทางไปในจีนเรียบร้อยเพื่อสืบค้นหาต้นต่อ นะครับว่าโควิด สิบเก้า นั้นมาจากที่ใดอย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนไว้นะฮะประเทศไหนที่เจอนะครับวัคซีนก่อนประเทศนั้นชัดเจนฮะ ได้ วัคซีนโควิด สิบเก้า มาได้อย่างไร เอาเชื้อของโควิด สิบเก้า มาก่อนหน้านี้เป็นเวลาถึง หนึ่งถึงสอง ปีมาได้อย่างไรคงเป็นคำตอบฮะว่าใครเป็นคนปล่อย โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดไปทั่วโลกแบบนี้กันแน่ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสาน ใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จากขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จากขับขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย